สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านน้าของน้องชนานะคะกำลังจะไปเก็บหน่อค่ะ เพราะว่าหน่อที่เราเก็บนะคะเยอะเหลือเกินนู่นนู่นนู่นเราแล้วเด้ <laughs> การเรียนนี่นะ ไปใช้แบบก่อนจะแล้วไปหลีได้มาโพสต์แล้วขอพูดเลย
พี่สัญญาอะไร
ฮะ ขอนุ่มูด้วยเด้อ นัจีนุ่มูแหละ <laughs> โอ้บรรยากาศ บ้านของคุณน้านี่คือแบบดีมาก
นี่บอยเอ้ยพัดโดย
อู้บ่อพาโดบ่อพาโดอินทีบา <laughs> ไอ้กลอไว้แล้วที่นี่ที ไอ้สักร้อยละอ๋อสักร้อยไวลี่ นี่นะคะ มือนะคะกำลัง เก็บหน่อให้นะคะ แล้วก็หน่อพัดโดนี่
บอกว่า
ฮะบอกว่ากลื บอกว่ากลื นี่อันมีแล้วนะคะเนี่ย บอกว่ากลืนะคะ ปะพ่อก็บอกแล้วก็
พ่อก็
แต่คาบ้าแล้วก็
เดี๋ยวละ
จะเผลอละราลิ มาระ
บาลี
บาลีจะเผลอบ้าละมึงอะ โอระ
มาดิเฮ้
เอ้ยทักข้อห้าแกเนี่ย
อันนี้ใหญ่
พี่เมย์ช่วยแกได้ช่วย
อโปละ
ตะปูลอย ตะปูลอยอปูเขปูดอลเนี่ยฮะถ้าจีมาตะปูลอย
คุณป้าก็กำลังทำ แกะหน่อให้นะคะ ปะก็บอกพัดดัวนะคะ
บอกว่ากลื
บอกว่ากลื
เอาไว้ค่ะบอกว่ามี
บอกว่ามีบอกว่าเกละบอกว่ากลื มีเยอะ
บอกว่าเด
เอาไว้ค่ะบอกว่าเดบอก
เอาแล้วก็เจอหามาบ่อยนะ
บอกว่าเด
เอาแล้วแม่แล้วก็เจอบัวโอ้แต่ค่ะบูแต่แค่ไหนบ่อยเนี่ยได้ปะก็
บอกว่าบลอ
บอกว่าบลอโอ้ดิค่ะดิ
บอกว่าซื้อ
บอกว่าซื้อดาราเรียมี
โอ้โห
บรรยากาศบ้านคุณน้านะคะ อยากจะบอกว่าดีมากนะคะ
ไอ้ข้างวัด
ตัดปะกัวกันเด้อ ตัดปะกัวกัน
เดี๋ยวตะกุนก
เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำนะคะ
จะเปลือหรอสักเก็บพ่อหาสมาไหล
เออมื่นคลอดอะ
คลอดสิ
คลอดเออ ดูนะคะ คุณป้ากลับไปต้มให้นะคะ
ไอ้ข้าเล่นแต่ปุ่นนะที่ปุ่นนะที่เลย ปัญญาไปเลิกแล้วโอ้แล้วปวดดูวีอี
แปลนี่ปะกอนเลย
จะมีแปลล่ะ นี่กูไป
ทุกคนอันนี้ก็คือมือน้องออฟและลาจิเนอะ
พ่อ นี่ล่ะ
อู้
จะมีแปลโคบาย เดี๋ยวพ่อนมู
ดอกมาสวยมากไอ้ปากกอนใหญ่ พอ
ปุ่นตีปุ่นที่ภาษาผาเวลปลาภาษาชุเกมิโน
อ๋อ
อาบาตินุบาตาท่านี่
ปะเมื่ออ่อนเนอะ
มาตัดไข่ อบาข้อเหลือ
คลอหลัว ทุกคนคะอันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรสมัยแต่ก่อนนะคะ
ภาษาหมูก็ได้
ถ้าเป็นภาษาไทยนี่หนูไม่รู้นะภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเผาะนะคะ
นี่น่ากว่าอี
เอาไว้ให้เด็กที่ไม่สบายนะคะไปต้มกินนะคะ
นี่น่ากว่า ซาลาตีบัวที่ซาลา
ฮะ
ซาลาตีบัวบัว
ติสาระบะ ไอ้เนซีเร
อันนี้สิกันน้ำมูเลย
น้ำมัว น้ำมัวดิ <laughs> เอาไว้อาบนะคะนี่ค่ะกลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคน
ฮะเดี๋ยว
ไอ้ก็ที่ว่าทำได้
คนสูดาบลูจ่าเด้อ
ไอ้ข้านี่
มือสา
ไอ้ข้ามุสาอันนี้ข้าปูน ก็ชอบพาดู
กูชอบพาดู
อันนี้ข้านี่
ที่ใบปลายๆออกจากม่วงๆใช่ไหม
อันนี้ข้านี่ดึงอะไร ดึงอะไร
โอ้มะม่วงแคระนะคะ
นี่ข้าพ่อว่าดอดีละ
สคอเซนนี่สคอเซนนี่ ลูกเล็กมากเลยค่ะ
ดอดีละ
ดอกดีลานะคะ
อันนี้ก็ไปนี่ไอ้ข้านี่พ่อชี อันนี้
คาชิ
ข้านี่ปูคือพระชาปูคือพระชา
นี่นะคะ นี่นะมือแนะนำอย่างดีเลยนะคะแต่ว่าแนะนำเป็นภาษากะเหรี่ยงนะ
คือพระกะ แต่ว่าคือพระไม่ชาคือพระมกาปูออกแต่ข้าหล่อไปเล่นเหี่ยวจะสีก่อน
อ๋อ นี่นะคะคุณป้าบอกว่าถ้าปวดท้องหรือว่าท้องอืดนะคะคุณป้าก็จะกินเนี่ยค่ะเพาะ
ปูทอปูพ่อ
ปบพวก <laughs> ต้นมันจะเล็กๆนะคะก็ไม่ได้ไปเอายาที่โรงพยาบาลค่ะก็จะกินอันนี้นะคะ
อันนี้ข้าในปูสรออันนี้
พอสรอปออดมือสา
มุสตู
มือสโตนะคะพอสรอนะคะ
เนี่ยปูส เนี่ยปูสรอ
มันหอมมากกินกับน้ำพริกนะคะพอสรอค่ะ
ว่า ตัวท่านเคยท่านเลย
ทนอึวิระเนาะ
ท่านเคย ไอ้ข้าก็ขาดทัพนี่ ก็ขาพู
สกอคาโพนะคะอันนี้ขมมากเลยค่ะ ตับลื้อมือกะ บลื้อนะคะ เราจะกินแค่ต้นมันนะคะ หอมมาก เอาไว้กินกับน้ำพริกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ของคุณป้านิดนึงนะคะ อันนี้เราจิ้วเห็นละ จิ้วละพี่อะ
อืม
แกได้ไหมคุยอะ
เออ
เยอะมาก จะบอกว่าถอนแล้วมันก็ตรงเนี้ยมันจะหอมมากเลยนะกินได้ถึงลำต้นมันเลยนะคะ เพาะสรอค่ะ อร่อย นอกจากเรากินกับน้ำพริกเราสามารถไปทำอะไรได้บ้าง
เอาใส่กับขนมจีนน้ำยาก็อร่อย
อ๋ออันงั้นอาเก๊กกระชายเนี่ย
อะกลิ่นแบบคล้ายๆกระชายรสชาติ
อ๋อ
โลกะกระชายแต่ว่าน่าจะหอมกว่า
หอมกว่านะคะ เพาะสรอนะคะเอ๊ะ เมื่อก่อนเราเห็นอยู่ในป่านะ
ใช่
แต่ว่าอันนี้เขาเอามาปลูกนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะมาก ก็เราจะเอาไปเท่าที่เรากินนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากจะกินเมื่อไหร่ค่อยมาเก็บ
อย่าก็จะมาเก็บก็จีเด้เขาไง
เอ๊ะพ่อมือเส้นเนี่ย
จะพวกปลาโต ฮะ
แต่เลือก
จะพวกปลาโต
เดี๋ยวมาเลยปะ
พวกปลาโตแล้วโอ้จริงดีเลย
คุณป้าอยากจะบอกว่าน่ารักมากนะคะทุกคน ต้องไปดูใน YouTube นะคะ
โอ้แล้วจริงดีเลย
นี่นะ
看你，
ฮะ เปลี่ยนเลย
不是说呢，如果你进来什么的脸，
แค่ เดี๋ยวนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
不是说呢，如果这边什么的脸。
นี่เจนี่เจ น่ารักไหมคะน่ารักนะคะ
มาได้นี่ก็ได้เลย มา
บ๊ายบาย จุ๊บ
จุจุ
你过来就买这个。
ตับเรื่องมึงอ่ะสวัสดีค่ะตับเรื่อง
เอ้ยแต่